สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆแปลงเล็กๆนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เป็นที่ดินสวนผลไม้นะคะ นี่สวนผลไม้ ผลไม้เยอะๆเต็มสวนแบบนี้เลยนะคะ ทำเลดีมากๆ ติดถนนคอนกรีต วิวภูเขา แล้วก็ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ เจ้าของนะคะต้องการแบ่งขายจากโฉนดเดิมนะคะ ในเนื้อที่หนึ่งไร่ นี่นะคะ แล้วก็ได้สวนผลไม้ไปด้วย อันนี้จะเป็นเงาะนะคะ เงาะนี่ แดงแดงเต็มต้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ห่างจากถนนเขาพระ อ่าเขาพระวังลีหรือว่าเขาพระที่ไปนะอ่า อ่าอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ เข้ามาก็เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ ทำเลดีมากๆเลย ผลไม้นะคะ เต็มสวน ไม่ว่าจะเป็น เงาะ มังคุดนะคะ ทุเรียน ทุเรียนเนี่ยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่ให้ผลผลิตแล้วนะ มีถึงสิบต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดด้านในสวนกัน ตอนนี้เราเดินอยู่ด้านหน้าแปลงนะคะ ที่ดินเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่เนี่ยสองไร่กว่า แต่เจ้าของเนี่ยต้องการแบ่งขายหนึ่งไร่นะคะ หนึ่งไร่เนี่ยแบ่งให้ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ อาอาจจะได้หน้ากว้างเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่านะคะ โดยประมาณไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เมตรแน่นอนนะคะ แล้วก็ความยาวเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็น่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวก็คือถ้าท่านใดสนใจนะคะ มีการวางมัดจำท่านเจ้าของก็จะทำการแบ่งนะคะรังวัดให้เลยนะคะ นี่นะคะ เรายืนอยู่ด้านหน้าแปลงนะคะ แล้วก็สวนที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้เลย ผลไม้เต็มๆสวนนะคะ แน่นๆเลย ทุเรียนก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ มังคุดก็ให้ผลผลิตแล้ว เงาะให้ผลผลิตแล้ว มะม่วงมะพร้าวนะคะ สับปะรด คือผลไม้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีหลายๆต้นเลย ไม่ใช่แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ มีทุเรียนถึงสิบต้นนะคะ เงาะนี่ก็ประมาณ สี่ห้า ต้น มังคุดนี่ก็ สี่ห้า ต้นเลยนะคะ มะม่วงมะพร้าวกล้วยนะคะ แน่นๆเต็มสวน ตรงนี้เป็นสวนผลไม้นะคะ ถ้าท่านใดมาปรับพื้นที่มาทำบ้านสวนเนี่ย โอ้ยสวยมากๆเลย แล้วก็ด้านหน้านี่ก็เป็นวิวเขา ทอดยาวสวยๆแบบนี้เลย สาธารณูปโภคมีครบค่ะ ไฟฟ้าประปามีครบเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดด้านในพื้นที่กันนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าภายในพื้นที่นะคะ ก็มีผลไม้เต็มสวนเลย แต่ว่าอาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านเจ้าของก็อายุมากแล้ว ก็ไม่มีเวลาที่จะมาดูแลตัดแต่งกิ่งอะไรมากมายนะคะ ก็คือปล่อยตามธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนเนี่ยมีถึงสิบต้นให้ผลผลิตแล้วก็ประมาณห้าต้นนะคะ แล้วก็เงาะมังคุดนะคะ มะพร้าว เนี่ยให้ผลผลิตหมดแล้วนะคะ ทุเรียนต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นพันหมอนทองนะคะ แล้วก็เงาะก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ เงาะก็เป็นเงาะโรงเรียนอร่อยมากค่ะ คือมุ้ยได้ชิมแล้วนะคะ แล้วก็มังคุดตอนนี้ก็กำลัง กำลัง อ่า ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เงาะนะคะ เงาะลูกแดงๆแบบนี้เลย หวานอร่อยกรอบมากเลยค่ะ คือผลไม้นี่มีหลายชนิดเลยนะคะในสวน ไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดนะคะ ทุเรียน มะพร้าว มะม่วงนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวก็จะมีชะอมนะคะ ข่าตะไคร้ นี่นะคะ อันนี้เราก็เดินอยู่ภายในสวนให้ทุกท่านได้ชมผลไม้ในสวนนะคะ ว่ามีผลไม้จริงๆ ส่วนด้านข้างก็จะเป็น อ่า บ้านของคุณป้าเจ้าของนะคะ คือจะแบ่งขายในเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ จากโฉนดเดิมเนื้อที่สองไร่กว่าๆ เจ้าของแบ่งขายนะคะ หนึ่งไร่ แบ่งให้ติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เมตร แล้วก็ความยาวเข้ามานี่ก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า เมตรนะคะ สาธารณูปโภคครบนะคะ ไฟฟ้าประปามีนะคะ ด้านหน้าแปลงก็มองเห็นวิวเขา รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่า หันหน้าทางทิศตะวันออกนะคะ หน้าแปลงจะหันหน้าทางทิศตะวันออก ก็มองเห็นวิวทุ่งนาวิวเขา สวยๆเลยนะคะ บรรยากาศดี ทำเลดีเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากถนน อ่า นครนายกเขาทุเรียนนะคะ เข้ามาก็เพียงแค่ประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ เดินทางสะดวกสบายเป็นถนนคอนกรีต บริเวณใกล้เคียงก็จะมีรีสอร์ท มีคาเฟ่หลายแห่งนะคะ ตรงนี้ก็เหมาะที่จะมาทำเป็นบ้านสวนนะคะ ทำสวนผลไม้หรือว่าทำบ้านอยู่อาศัยบ้านพักผ่อนในวันหยุด ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากชมพื้นที่จริง สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ นะคะ นัดมุ้ยได้ทุกวันนะคะ สวนผลไม้นะคะ แปลงเล็กๆ เนื้อที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เจ้าของต้องการขายในราคา สามล้านบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอน ค่าภาษี ค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะคะ